นี่คือมือถือพลังคิงคอง CUBOT KingKong Power เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เป็นมือถือแนว rugged phone นะครับ มือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทก ทนน้ำทนฝุ่นทนแดดอุ้ยทนทุกอย่างทุกคน ดูสิ จะมีมือถือสักกี่เครื่องที่มีไฟแฟลชนี่ ไฟแฟลชความสว่าง ห้าพัน ลูเมน สว่างกว่าไฟฉายอีก แล้วดูแบตนะทุกคน แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์ เป็นมือถือ gen ใหม่สำหรับแนวแข็งแกร่ง แข็งแกร่งจริงๆ สเปคนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลังก็จะมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ night vision นะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ดูจอนะ โอ้โห แข็งแกร่ง <laughs> แกร่งยังไม่พอ เขาแถมฟิล์มกระจกมาให้เราอีกทุกคน โอ้โห จะเอาแกร่งไปถึงไหน มีคนถามมาว่าโดนฝนได้ไหม ไม่ใช่แค่ฝนนะทุกคน แช่น้ำก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะนำเครื่องนี้มาทดสอบแช่น้ำให้ทุกคนดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปแช่น้ำนะ เราต้องรู้ก่อนนะ ว่าถ้าน้ำเข้าเครื่องถือว่าประกันหมดนะครับ อันนี้ทุกคนไม่ต้องทดสอบ เดี๋ยวผมทดสอบให้ เดี๋ยวผมเสี่ยงให้ นี่ทุกคนซื้อไปใช้แบบสบายๆแบบมั่นใจได้เลยนะ ว่ามือถือเราสามารถโดนน้ำได้ แต่ไม่จำเป็นต้องไปทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ จุดที่เราต้องระวังมีอยู่สองจุด ช่องเสียบสายชาร์จ จะมีจุกยางอยู่ปิดให้แน่นนะ ดูนะ ตอนนี้ปิดแน่นแล้วนะครับ มาที่ช่องใส่ซิม ตรงนี้ก็จะมีจุกยางอยู่ปิดให้แน่นเหมือนกัน แค่นี้โดนน้ำได้แบบสบายเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู อันนี้เปิดให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องจริงติดอยู่ ไปไปดูกัน
ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบหก นาที ก็เครื่องเปิดติดอยู่นะ เปิดปุ๊บ นี่ แล้วยังไงต่อ นี่คือน้ำ จุ่มไปเลย อุ้ย <laughs> นี่แช่น้ำไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปแช่ที่ช่องฟิตกัน นี่ แบบนี้เลยนะ อ่า เครื่องร้อนใช่ไหม เวลาใครเจอปัญหาเครื่องเล่นเกม เล่นเกมแล้วเครื่องร้อน ทำอย่างนี้ได้นะครับ อืม ผมพูดเล่นนะ อย่าไปทำจริง นี่แช่แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้บ่ายสองโมงสิบหกนาที ผ่านมาสามชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูกัน โอ้โห แข็งปัก <laughs> นี่ แข็งปักเลยทุกคน ดูนะครับ อือหือ จริงๆ แช่ทั้งวันก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวละลายน้ำก่อนนะ ตอนนี้ก็ละลายน้ำเสร็จแล้วนะครับ เป็นคราบไอเลย ก็เดี๋ยวมาดูกัน
เป็นไอเลยทุกคน ดูที่กล้องนะครับเห็นไหมยังไม่เข้าไปข้างในนะ ถ้ามือถือที่น้ำเข้าเครื่องนี่ตรงเลนส์กล้องนี่จะมีคราบไอน้ำเลยนะครับอ่ายังไม่มีนะ นี่แต่เดี๋ยวทิ้งเครื่องไว้ก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูนะครับเดี๋ยวผมปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมมาเปิดดูอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ นี่มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะ ที่ตัวเครื่องตอนนี้ไม่มีไอแล้วนะครับถ้าปกติน้ำเข้าเครื่องนี่ที่กล้องก็จะมีแบบมีไอน้ำอันนี้ไม่มีนะครับเห็นไหม ไม่รอช้าเปิดดูเลยหนึ่งสองสาม ติดแล้วนะครับ <laughs> นี่ดูดิ โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยโอ้โหน้องไม่ตุเย่ด้วย ปกติ เป็นไง ใช้ได้ไหม อย่างทนน่ะตอนเนี้ยและนี่คือมือถือพลังคิงคอง cubot KingKong Power แหมแข็งแกร่งแช่ในน้ำแข็งไม่เป็นอะไรนะทุกคน สุดยอดไหมโอ้โห แต่แต่ไม่แนะนำให้เอาไปทำตามกันนะครับถ้าน้ำเข้าเครื่องประกันหมดเลยนะอ่ะไปดูรีวิวกันต่อมาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้ตัวนี้คะแนนจะอยู่ใน rate สองแสนห้าหมื่น เกือบ สองแสนหกหมื่น เลยนะ คะแนน ซี พี ยู จี พี ยู เมม ยู เอ็กซ์ ตามนี้คะแนนของรุ่นนี้ก็จะไปใกล้กับตัว Helio จี แปดสิบแปด ของ Helio จี แปดสิบแปด จะอยู่ใน rate สองแสนสี่หมื่น มาดูที่ multi-touch นะครับสามารถ touch พร้อมกันได้สิบจุด touch ลื่นตอบสนองดี วางนิ้วใกล้ๆกัน touch ไม่เด้งนะดูสิ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวกระจกของเขาลื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มี feeling ความรู้สึกว่า touch นี่ดีเลย เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมกันต่อเลยนะครับ มาที่ อาร์ โอ วี นะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมนะ ผมมีความรู้สึกว่า หนักใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่มันก็ถือถนัดมือนะ เหมือนกับตรงขอบเขาเป็นยางด้วยมั้ง เนี่ยเวลาถือนี่มันล็อกเลยนะ เห็นไหม โอเค ไม่รอช้า มาดูที่การตั้งค่านะ เนื่องจากคะแนนของ จี พี ยู รุ่นนี้ไม่ถึง ห้าหมื่น ผมจะตั้งกลางๆแบบนี้ แล้วก็ เอฟ พี เอส ก็เปิดสูง นี่ตามนี้เลย มา มาดูกัน จากที่เล่นดูนะครับ การทัชนี่ทัชดีนะ ทัชไม่มีปัญหานะ ในส่วนของการจับนี่ด้านขวานี่จับถนัดนะครับ แต่ด้านซ้ายนี่จะไปติดในส่วนของไฟฉายไฟแฟลชนี่มันมันเรียบไงเห็นไหมเวลาจับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไปติดแบบนี้ ในส่วนของลำโพง เสียงลำโพงนี่ออกข้างหลังเลย <laughs> นะครับอ้าวเผลอปิด เสียงลำโพงออกข้างหลังอะทุกคน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
คือตอนนี้ลำโพงจะอยู่ที่ด้านหลังใช่ไหมทุกคน
Destroyed. An ally
ข้อดีของลำโพงที่อยู่ด้านหลังคือ เราถือยังไงมือก็ไม่ไปโดนลำโพงนะ นี่คือข้อดีนะ แต่เสียงมันไปข้างหลังไง เสียงมันไม่ได้มา เสียงไม่ได้พุ่งมาที่ข้างหน้านะครับ
Our base tower is under attack. Our base tower is under attack.
โอ้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill. Enemy triple.
โอ้
Enemy ultimate. Enemy
งานงอกแล้วทุกคนตอนนี้ น่าจะจบเกมนะครับ ในส่วนของ frame rate ก็นิ่งอยู่นะ ปรับแบบนี้นี่ frame rate
เหี้ยอะไรกันวะเล่นไปตาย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 ไอ้เหี้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยไปบวกอยู่นั่นแหละ ทั้ง carry ทั้งเหี้ยอะไรเนี่ย
ในส่วนของ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะครับ frame rate แตะ ห้าสิบ ปลายๆอยู่นะ เวลาที่เข้า teamfight ก็จะมีร่วงบ้าง แต่ผมว่าปัญหาไม่ได้ว่าจะอยู่ที่เล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับ ปัญหาจะอยู่ที่คุณถือได้นานหรือเปล่า <laughs> มือถือเกือบ สี่ร้อย กรัมนะ สี่ร้อย กรัมนี่เกือบ สี่ขีดนะ แต่บอกได้เลยว่าแบตเยอะอย่างนี้เล่นได้ทั้งวันแน่นอนทุกคน ดูดิ โอ้โห เป็นไง ทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวมาทดสอบที่ พับจี กันต่อเลยนะครับ มาที่เกม พับจี ผมจะตั้งกราฟิกดี frame rate สูงตามนี้ มา กดเลย เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ ทัชลื่นอยู่นะ ยังไม่ได้ปืนเลยนะครับ ความไวของ gyroscope ผมจะตั้งไว้อยู่ที่ สามร้อย หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ
นี่ดูนะปุ๊บ เอียง โอ้ใจโลได้อยู่นะทุกคนดูดิ เห็นไหม ตามมือเลยนะครับมือถือของเขาไม่ได้เหมาะกับการเอามาเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ทดสอบดูก็เอามาเล่นได้อยู่นะทุกคนแล้วก็ไจโรก็ดีด้วยนะ <laughs> ไจโรนี่ใช้ได้เลยนะ ดูดิ บุกไปเลย คราวนี้เล่นกันแบบยาวๆเลยนะ แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์นี่เล่นกันแบบทั้งวัน <laughs> เล่นไปเลยนะครับ rugged phone ส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักนะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยนะ ก็คล้ายๆกับถือมือถือสองเครื่องอะตอนเนี้ยเล่นเสร็จแล้วก็มีกล้ามได้เลยเนี่ยยก <laughs> เป็นดัมเบลมีกล้ามได้นะครับทุกคนไจโรนี่ดีโอเคเลยนะดูสิ เนี่ยตามมือเลยอะ เสร็จ โอเค จบเกมนะครับ การเล่นก็โอเคนะถือว่าเล่นได้นะทุกคน อย่างที่ผมบอกอะ่ะเวลาที่เราเล่นเกมนานๆก็จะมาติดในส่วนของไฟฉายไฟแฟลชตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นขอบนะ มันไม่ได้โค้งเหมือนด้านนี้เห็นไหมที่ด้านขวาจะโค้งตรงนี้ถือเล่นเกมไม่มีปัญหาเลยนะ ด้านซ้ายก็มีความ มีความเหลี่ยมอ่ะมีความเหลี่ยมเวลาเราจับ ประมาณนี้นะครับเล่นนานๆก็มีเมื่อยบ้างนะจริงๆอย่างที่บอกอะรุ่นนี้เขาไม่ค่อยเหมาะกับเอามาเล่นเกมสักเท่าไหร่ ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้เอามาเล่นคลายเครียดได้นะครับ แล้วก็แบตอึด อึดมากตัวนี้แบต หนึ่งหมื่นหกร้อย มิลลิแอมป์เรียกว่ามือถือพลังคิงคองนะทุกคนโอ้โห KingKong Power มาดูที่การสแกนนิ้วรุ่นนี้สามารถสแกนนิ้วได้นะปุ่มสแกนนิ้วก็คือปุ่มปิดเปิดเครื่องตรงนี้ตอนนี้ผมปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวลองใช้นิ้วอื่นดูก่อน นี่เปิดให้ดูนะไม่เข้านะครับคราวนี้ลองใช้นิ้วโป้งที่เราตั้งไว้กด ติดนะครับกด มีดีเลย์นิดหน่อยนะครับประมาณหนึ่งวิ แต่แล้วปุ๊บแต่แล้วปุ๊บประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองแตะแล้วดึงออกนะแตะดึงออก อ่ะได้นะดูนะดูนะตึ๊บ ได้นะครับแตะดึงออกได้นะ แตะค้าง นี่ เอ้าแตะดึงออกเร็วกว่าซะงั้น โอเคสแกนมาหลายครั้งนี่ยังไม่หลุดเลยนะ เห็นไหม ใช้นิ้วอื่น อ่านิ้วอื่นไม่เข้าเดี๋ยวมาดูในส่วนของโซเชียลนะครับตอนนี้ผมเคลียร์แอปหมดแล้วนะตอนนี้ผมเปิดแรมเสริมไว้ด้วยนะแรมแปดกิกบวกแรมเสริมอีกแปดกิกเป็นสิบหกกิกถ้าใครไม่ชอบในส่วนนี้กดปิดได้แต่อันนี้ผมเปิดเพื่อทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ มา โซเชียล เฮ้ยเข้าเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ เข้าเลยอ่ะเมื่อกี้ ตกใจ เห็นไหมเคลียร์แล้วนะ กด ฮึม เร็วอยู่ทุกคน เป็นไงได้อยู่นะดูสิ ตัวนี้ refresh rate จะอยู่ที่หกสิบเฮิร์ตซ์ คือคะแนนในฝั่งของ ซี พี ยู เขาค่อนข้างที่จะสูงนะ แปดหมื่น กว่าถ้าจะเอามาเล่นโซเชียลดูหนังฟังเพลงสบายนะครับนี่ ถ่ายกันแบบปื๊ดๆเลยคราวนี้มาดูที่ TikTok บ้าง ไม่นานนะแต่เดี๋ยวผมต้อง กดค้นหาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอพวกคลิปที่มันลงไม่ได้อ่า นี่ไงแมวเหมียวนี่ลงได้ทุกคลิป ดูดิ ดูนะครับ เห็นไหมโซเชียลนี่สบายสบาย ถ่ายได้ทั้งวันนะทุกคน <laughs> แบตเขาเยอะมาก เดี๋ยวมาเปิดสองหน้าจอ นี่สองหน้าจอนะครับแยกด้านบนกับด้านล่าง เลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้ เลื่อนไม่ได้นะครับ ดูด้านข้าง ด้านข้างก็เลื่อนไม่ได้นะคือระบบเขาจะฟิกมาให้เราเลยครึ่งหนึ่งแบบนี้ โซเชียลไม่มีปัญหามาดูที่ YouTube ความละเอียดสูงสุดที่สามารถเล่นได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หกสิบ frame rate หรือว่าความละเอียดแบบ สี่ เค จอนี่เขาสีสดจริงๆเลย เดี๋ยวเราลองลดความละเอียดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate ดู อันนี้คือความละเอียด สอง เค นะทุกคนความละเอียด สอง เค นี่ลื่นๆดูดิ ใช้ได้เลยนะอย่างที่บอกอ่ะดูหนังฟังเพลงใช้ได้เพราะว่าตัว ซี พี ยู เขาค่อนข้างที่จะได้คะแนนดีอยู่นะเดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของ Netflix มาที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล สาม ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพ เอช ดี
ป้ากล้าแย้มกับผมไทยเอ๋ออย่างนั้นเหรอ
맛있게 잘 먹었어?
네, 너무 잘 먹었어요.
ทำไมเด็กสาวที่ตามองไม่เห็น ถึงได้ไปโหนตัวเองอยู่ตรงนั้นกัน เกือบเป็นเรื่องใหญ่แล้วไหมล่ะ ตอนนั้นผม
มาดูที่ Disney Plus Hotstar กันต่อเลยนะครับ จริงๆ อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจด้วยนะ
บุฟเฟ่จ้า อะไรอ่ะ ทัวร์หมดเหรอ
มาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราเปิดใช้งานปกติเสียงจะออกที่ด้านหลังตรงนี้ ตรงลำโพงอันนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราวางไว้กับพื้น เฮ้ย ผมว่าเสียงมันดีขึ้นนะ <laughs> จริงๆนะ เสียงมันกระทบแล้วสะท้อนอะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปทดสอบกัน
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย ทักมาตอนฉันตื่นพูดว่าฝันดีทุกคืนห่วงใยกันในทุกวันทำให้ฉันดูสำคัญทำให้ยิ้มทุกได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน
มาดูในส่วนของเรื่องกล้อง มาดูเรื่องของคุณภาพวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ในส่วนของ frame rate จะอยู่ที่ สามสิบ งานวิดีโอของกล้องหน้าจะถ่ายได้สูงสุด เอช ดี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ
มือถือลุยป่า แต่วันนี้เราจะมาลุยคาเฟ่ <laughs> คอนเซปต์นี้ใช้ได้ คือเราสามารถเอามือถือที่มีแบตขนาดนี้นะ มือถือพลังคิงคอง มาดูหนังดูซีรีส์ในคาเฟ่นานๆ ได้จนคาเฟ่ปิดอ่ะทุกคน โอ้โห เป็นไงบ้าง
งานวิดีโอของกล้องหน้าต้องถ่ายในที่แสงเพียงพอนะ ถ้าถ่ายในที่แสงน้อยนี่อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ การถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังนี่ผมว่าหวังผลได้เลยนะ ดูสิ กล้องหลังนี้ใช้ได้เลยนะทุกคน ที่กล้องหลังผมไปชอบโหมด Night Vision ผมว่ามันได้ feel หรือว่ามันได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเลยนะ รายละเอียดความคมนี่ผมชอบเลยนะ เหมือนกับว่าเราถ่ายในงาน art art เลยนะ มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับทุกคน การถ่ายรูปของกล้องหน้าไม่มีปัญหาใช้ได้ อันนี้คือในส่วนของกล้องหน้านะ คราวนี้ทดสอบไฟฉายแบบของจริงนะทุกคน ก็เหมาะสำหรับเอาไปเดินป่านั่นแหละเห็นไหม ไหนๆก็เป็นมือถือแนวเดินป่านี่มีไฟฉายที่สว่างๆนี่ ผมว่า เราไม่ต้องพกอุปกรณ์ไปหลายเครื่องเลยนะ ใครที่เดินทางกับทางเปลี่ยวๆมืดๆนะ พกมือถือตัวนี้ไว้นะ อุ่นใจ สว่างกว่าไฟฉายอีกทุกคน โดยรวมสำหรับการรีวิวมือถือพลังคิงคอง CUBOT KingKong Power ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่อึดถึกทน สะเทินน้ำสะเทินบกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสังเกตมือถือ rugged phone ช่วงแรก ๆ ที่ออกมานี่หมื่นขึ้น ตัวนี้ เจ็ดพัน กว่านะครับ เจ็ดพัน กว่านี่ใช้ได้เลยนะ เอามาดูหนังดูซีรีส์ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าแบตอึดดูกันได้ทั้งวัน ดูกันได้แบบสบายเลยอะ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมือถือพลังคิงคองตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ชื่อเพจของเขานะ มือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทก RuggedPhoneThailand ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ มีมือถือ Rugged Phone หลายรุ่นเลยนะ แล้วก็มีประกันในไทยด้วย ราคาสั่งจากนอกกับราคาที่สั่งจากในไทยนี่แทบจะไม่ต่างกันอยู่แล้ว แต่สั่งในไทยนี่ได้ประกันหนึ่งปีนะทุกคน